สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับวันนี้นะครับกับบทเรียนมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อนะครับตอนที่สิบเจ็ดนะครับสำแดงชีวิตและบอกกล่าว สำแดงชีวิตและบอกกล่าวนะครับจะใช้พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสี่นะครับพระธรรมกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสี่นะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเองขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ของข้าพเจ้าและทำพันธกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จคือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสอันดีที่เราได้เข้ามาอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงใช้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่จะเสริมเพิ่มเติมสติปัญญาความเข้าใจและการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์รวมทั้งเป็นพระพรขอพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรอยู่ในข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อที่เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังและสำแดงชีวิตอย่างคนที่เป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับโลกได้เปลี่ยนไปมากนะครับจนมาสู่ยุคที่การปิดบังชีวิตความเป็นส่วนตัวไว้นั้นไม่มีความจำเป็นสำหรับผู้คนอีกต่อไปนะครับแต่ตรงกันข้ามนะครับเป็นยุคที่เปิดเผยความเป็นตัวตนแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจความสุขความทุกข์ความเศร้าโดยอาศัยการสื่อสารในเครือข่ายที่เรียกเรียกว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตนะครับทั้งการเขียนข้อความและการอธิบายความสนใจวิดีโอภาพเคลื่อนไหวในกิจกรรมที่ได้ทำและเชื่อมโยงกับความสนใจและกิจกรรมของผู้อื่นในกลุ่มหรือในเครือข่ายเดียวกันนะครับแต่สำหรับบางคนก็ใช้ช่องทางเหล่านี้เป็นช่องทางของการอวดชีวิตแก่คนอื่นเพราะการอวดทำได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นคือการอวดผ่านสื่อโซเชียลนะครับซึ่งการอวดจะออกมาในรูปแบบของการโพสต์ผ่านรูปภาพและวิดีโอเพราะรูปภาพหรือวิดีโอนะครับจะแสดงให้เห็นถึงสถานะความสุขจึงเป็นวิธีการสื่อสารให้คนรอบตัวนะครับรู้ว่าเจ้าของภาพนั้นยืนอยู่ในจุดสูงสุดของสังคมบางคนอวดเงินบางคนอวดรวยบางคนอวดแฟนนะครับบางคนนะครับก็อวดของใหม่อวดรถหรูป้ายแดงอวดอาหารหรูๆนะครับอวดสถานที่ท่องเที่ยวที่ตนเคยไปมาแล้วอวดความดีหรือแม้แต่บางคนก็อวดสรีระร่างกายของตัวเองนะครับบนโลกโซเชียลนะครับชีวิตดีดีแต่ชีวิตจริงบนโลกใบนี้มีแต่หนี้ก็ช่างมันนะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรเพราะเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละคนแต่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนมีอะไรที่ดีกว่านั้นไหมพระวจนะของพระเจ้าในเยเรมีย์บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสี่นะครับกล่าวว่าแต่ให้ผู้อวดอวดสิ่งนี้คือการที่เขาได้เข้าใจและรู้จักเราว่าเราคือพระยาเวห์ ผู้สำแดงความรักมั่นคง ความยุติธรรม และความชอบธรรมในโลก เพราะเราพอใจในสิ่งเหล่านี้ พี่น้องครับ การโอ้อวดดูดีในตอนเริ่มต้นนะครับ แต่ในที่สุดแล้วก็จะค่อยๆจางหายไป เยเรมีผู้เผยพระวจนะสูงอายุ และมีปัญญาผู้นี้นะครับ มีชีวิตที่ยาวนานมากพอที่จะรู้จักสิ่งเหล่านี้ และท่านได้โต้แย้งคำโอ้อวดด้วยความจริงของพระเจ้าว่า อย่าให้ผู้ที่มีปัญญาอวดสติปัญญาของตน อย่าให้ชายฉกรรจ์อวดความเข้มแข็งของตน อย่าให้คนมั่งมีอวดความมั่งคั่งของตน แต่ให้ผู้อวดอวดในสิ่งนี้ คือในการที่เขาเข้าใจและรู้จักเราว่าเราคือพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้เราเป็นลูกของพระเจ้า โอ้อวดเรื่องของพระเจ้าและพระบิดาผู้ประเสริฐ ในเรื่องความรักอันยิ่งใหญ่มากของพระองค์นะครับ เรื่องพระราชกิจที่ได้ทรงกระทำเพื่อเราที่ได้รับการเปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์ แล้วดำเนินตามคำสอนของพระองค์ ซึ่งเป็นหนทางอันดีเลิศที่จะช่วยให้เราสำแดงตัวตนแท้จริงทางความเชื่อได้มากยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องที่รักครับ เรารู้ว่าความสว่างเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตใช่ไหมครับ มันช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น พระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนะครับ มัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสี่ ความสว่างมีหลายอย่าง เช่น ความสว่างจากเทียน ความสว่างจากไฟฉาย เตาไฟ ตะเกียง หลอดไฟฟ้า สปอตไลท์ ดวงดาว ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ขอให้สังเกตนะครับว่าพระเยซูไม่ได้บอกให้เราเป็นแสงสว่างชนิดไหน แต่ให้เป็นแสงสว่างก็พอแล้ว จะสว่างมาก สว่างน้อย ไม่สำคัญ แต่ต้องเป็นแสงสว่าง แสงสว่างไม่เพียงทำให้เรามองเห็น แต่ยังทำให้คนอื่นมองเห็นเราด้วย ในชนบทที่ห่างไกลแห่งหนึ่งนะครับ ในคืนหนึ่ง มีคนตาบอดได้จุดตะเกียงและเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน สร้างความแปลกใจให้แก่ผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก มีคนถามเขาว่า คุณตาบอดแล้วจุดตะเกียงมันจะมีประโยชน์อะไร มีครับ คนตาบอดตอบนะครับ อย่างน้อยก็ป้องกันไม่ให้คนอื่นเดินมาชนผม พี่น้องครับ เช่นเดียวกับชีวิตของเรานะครับ ที่ใครๆก็สามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกันกับที่การกระทำของเรา ก็ไม่อาจหลบให้พ้นจากสายตาของสังคมได้ ดังนั้นตัวเราเองก็ต้องก้าวออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี จากความบาป จากความมืด และฉายแสงของความรักของพระเจ้าแก่สังคม แก่เพื่อนบ้านของเรา เพื่อให้ทุกคนจะได้เห็นความดีและพระคุณของพระเจ้า แล้วเราจะสำแดงชีวิตในด้านใดนะครับ วันนี้มีคำแนะนำนะครับ ด้านแรกนะครับ มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี หลายคนอยากได้ดี อยากให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ไม่เคยทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีเลย แม้แต่เรื่องดีๆก็ไม่เคยคิด และอย่างนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไร จริงไหมครับ เคยมีการสำรวจนะครับ พบว่าเด็กไทยคิดดีมากกว่าลงมือทำดี และต้องการแบบอย่าง หมายถึงว่าเขาคิดหรือมีความคิดที่ดีแต่ไม่ได้ลงมือทำ พี่น้องครับ เด็กไทยต้องการแบบอย่างที่ดีหากผู้ใหญ่ต้องการให้เด็กเป็นคนที่มีระเบียบอ่อนน้อมนุ่มนวลและจริงใจผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ให้เด็กเห็นนะครับผู้ใหญ่จึงควรระมัดระวังสิ่งต่างๆที่กำลังปฏิบัติอยู่เพราะสิ่งที่ผู้ใหญ่กำลังหล่อหลอมให้เด็กเป็นนั้นเด็กต้องการความสม่ำเสมอและความต่อเนื่องระหว่างบ้านกับโรงเรียนนะครับไม่อย่างนั้นเมื่ออยู่บ้านจะเป็นคนหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนนานมาแล้วเมื่อเราต้องการจะซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดในบ้านดูจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ด้วยการดูวิดีโอใน YouTube นะครับซึ่งมีคนทำให้เราดูเป็นตัวอย่างพร้อมทั้งคำอธิบายและรายละเอียดทีละขั้นทีละตอนนี่จึงช่วยผมอย่างมากเมื่อต้องการซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองนะครับอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนให้ผู้เชื่อในยุคของท่านผู้ที่ติดตามเฝ้าดูสิ่งที่ท่านทำเปาโลสอนพวกเขาเหล่านั้นผ่านทางจดหมายนะครับท่านบอกว่าแต่ท่านก็จงดำเนินตามข้าพเจ้าในด้านคำสอนพฤติกรรมเป้าหมายชีวิตความเชื่อความอดทนความรักความทรหดอดทนและท่านยังย้ำอีกนะครับว่าให้ดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วและเชื่ออย่างมั่นคงในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบและข้อที่สิบสี่นะครับส่วนในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสองบอกว่าจงเป็นแบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อทั้งในด้านวาจาและการประพฤติทั้งในด้านความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์พี่น้องครับคำนี้น่าสนใจนะครับคำนี้หนุนใจให้คริสเตียนนะครับควรจะสำแดงความเป็นผู้ใหญ่ด้วยการดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมนะครับคำว่าความบริสุทธิ์ในภาษากรีกนะครับคือคำว่า แฮกเนอาหรือแฮกเนียนะครับมีความหมายว่าความสะอาดทางศีลธรรม purity นะครับและปรากฏในพระธรรมตอนนี้เท่านั้นนะครับชีวิตของเปาโลนะครับสำแดงว่าเราจำเป็นต้องสร้างชีวิตบนพระวจนะของพระเจ้าท่านเตือนว่าพระคัมภีร์เป็นแหล่งแห่งฤทธิ์อำนาจเป็นแหล่งแห่งฤทธิ์เดชที่พระเจ้าทรงประทานให้และเราต้องสั่งสอนและสำแดงชีวิตให้ทั้งผู้ที่ติดตามพระคริสต์และผู้อื่นได้เห็นนะครับดังนั้นให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีและทำดีต่อคนรอบตัวเราเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนเหล่านั้นลงมือทำดีอย่างที่เราทำเป็นตัวอย่างเช่นเดียวกันเพื่อสังคมของเรานะครับจะน่าอยู่มากขึ้นกลายเป็นสังคมดีอย่างที่พระเจ้าทรงประสงค์แล้วเราจะสำแดงชีวิตในด้านใดนะครับด้านที่สองที่เป็นคำแนะนำก็คือมีชีวิตที่ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดมีชีวิตที่ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดนะครับมีคำกรหนึ่งเขาบอกว่าอยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมากดีแต่อยากแต่ไม่ทำหน้าขำหนออยากได้ดีต้องทำดีไม่รีรอมัวแต่รอรอแต่ดีไม่มีเอ่ยพี่น้องครับทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราต้องเผชิญกับตัวเลือกต่างๆตัวเลือกให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือทำในสิ่งที่ผิดทำอย่างตั้งใจให้ออกมาดีหรือทำในแบบแค่พอผ่านๆไปไม่มีใครได้รับการยกเว้นในตัวเลือกเหล่านี้เพราะทุกตัวเลือกมีผลตามมาบางตัวเลือกผลของมันก็เกินคาดคิดเราต้องตัดสินใจให้ดีเกี่ยวกับการเลือกนะครับเพราะเมื่อเราเลือกตัวเลือกใดแล้วที่เหลือตัวเลือกนั้นจะเลือกผลให้กับเรา เราเลือกได้ว่าเราจะตั้งใจที่จะพูดดีและมีทัศนคติที่ดีนะครับเหมือนดังที่กษัตริย์ดาวิดได้เคยทูลขอพระเจ้านะครับท่านบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์ขอทรงเฝ้าระวังประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ขออย่าให้ใจของข้าพระองค์เอนเอียงไปหาสิ่งชั่วใดๆที่จะทำการอาธรรมต่างๆร่วมกับคนที่ทำชั่วนะครับในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดข้อที่สามข้อที่สี่นะครับความดีที่แสดงออกมาทางวาจาหรือคำพูดเช่นการพูดหนุนใจให้คนทำความดีชี้ทางสว่างให้แก่คนอื่นพูดเตือนสติเมื่อเขากำลังหลงไหลใฝ่ชั่วการพูดเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีกับผู้คนการพูดจาด้วยถ้อยคำสุภาพกับเพื่อนร่วมงานการมีทัศนคติที่ดีต่อคนอื่นเช่นการแสดงความยินดีในความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานพูดชื่นชมเมื่อเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องมีนักไวโอลินคนหนึ่งนะครับเป็นนักไวโอลินชื่อดังก้องโลกเธอเชื่อว่าการหมั่นฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจคือกุญแจของการเป็นนักไวโอลินที่เก่งนะครับแม้ตารางการแสดงคอนเสิร์ตของเธอจะแน่นถึง เก้าสิบ ครั้งต่อปีก็คิดประเฉลี่ยประมาณ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง อาทิตย์แต่เธอยังคงหมั่นฝึกซ้อมวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมงอยู่เสมอเธอกล่าวอย่างน่าคิดนะครับเธอบอกว่าฉันต้องฝึกเพราะเป็นอาชีพของฉันและฉันฝึกทุกวันจริงๆแล้วสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนชั่วโมงแต่อยู่ที่คุณภาพของงานที่ต้องทำให้สำเร็จพี่น้องครับการดำเนินชีวิตโดยความเชื่อก็ใช้หลักการอย่างเดียวกันนะครับเปาโลหนุนใจทิโมธีและพวกเราทั้งหลายว่าจงอุตส่าห์สำแดงตัวว่าได้พิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายนะครับส่วนในฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยแปลประโยคตอนต้นบอกว่าจงพยายามอย่างสุดกำลังเปาโลนะครับเขียนจดหมายถึงชาวเทสโลนิกาท่านกระตุ้นคนเหล่านั้นด้วยคำหนุนใจท่านกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีการดำเนินชีวิตซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและท่านดำเนินอย่างนั้นอยู่แล้วเราจึงขอวิงวอนและเตือนสติท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าจงดำเนินให้ดียิ่งขึ้นอีกเปาโลหนุนใจพี่น้องที่เทสโลนิกาท่านบอกว่าจงดำเนินให้ดียิ่งขึ้นอีกในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งนะครับคริสเตียนเหล่านี้กำลังดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเปาโลหนุนใจพวกเขานะครับให้ทำดียิ่งขึ้นอีกนะครับเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้นะครับพี่น้องทั้งหลายกับผมเราอาจกำลังทำดีที่สุดเพื่อที่จะรู้จักและรักพระองค์และทำให้พระบิดาพอพระทัยให้เรานำถ้อยคำของเปาโลมาเป็นกำลังใจให้เราดำเนินต่อไปในความเชื่อให้ดียิ่งขึ้นอีกให้เราก้าวต่อไปอีกขั้นหนึ่งวันนี้นะครับเราจะตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดอาจจะโดยการมอบคำหนุนใจแก่ใครสักคนหนึ่งหรือคิดถึงใครสักคนหนึ่งผ่านทางคำอธิษฐานที่กำลังบากบั่นติดตามพระเจ้าและแสวงหาที่จะเป็นที่พอพระทัยพระองค์หรืออาจจะส่งข้อความหรือโทรไปหนุนใจเขาให้ดำเนินต่อไปในเส้นทางแห่งความเชื่อ สิ่งที่เรานะครับพูดอาจจะเป็นกำลังใจที่เขาต้องการเพื่อที่จะติดตามและปฏิบัติพระเยซูต่อไปได้ดียิ่งขึ้นจนถึงดีที่สุดพี่น้องครับแล้วเราจะสำแดงชีวิตในด้านใดคำแนะนำอย่างที่สามก็คือมีชีวิตที่เปิดเผยต่อสาธารณชนมีชีวิตที่เปิดเผยต่อสาธารณชนพี่น้องครับพระคัมภีร์มักจะใช้โรคเรื้อนเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงความบาปเพราะโรคเรื้อนกับความบาปมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกันมากความบาปเป็นเหมือนโรคเรื้อนฝ่ายวิญญาณทำให้มนุษย์ไม่มีสันติสุขกับพระเจ้าทั้งกับเพื่อนมนุษย์และกับตัวเองด้วยความบาปทำลายชีวิตของมนุษย์ทุกด้านทุกมุมในที่สุดก็ทำให้มนุษย์ต้องตายและตกในนรกเมื่อพระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อนให้หายพี่น้องครับโดยพระคุณของพระเจ้าแล้วพระเยซูคริสต์ตรัสสั่งเขาว่าแต่จงไปแสดงตัวกับปุโรหิตและถวายเครื่องบูชาตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้เพื่อเป็นหลักฐานต่อคนทั้งหลายว่าเจ้าหายโรคแล้วในมัทธิวบทที่แปดข้อที่สี่พระเยซูกำลังเตือนชายคนนี้ว่าให้รักษาบทบัญญัติให้พิสูจน์ว่าได้หายจากโรคแล้วจริงๆเพื่อเป็นพยานแก่เจ้าหน้าที่และคนทั่วไปเพื่อเขาจะกลับมาอยู่ในสังคมได้อีกครั้งเพราะคนยิวเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นที่รักษาโรคเรื้อนได้พี่น้องที่รักครับการที่เราเปิดเผยว่าเราเป็นคริสเตียนก็เป็นคำพยานที่บอกแก่คนอื่นว่าเราได้รับการรักษาจากโรคบาปแล้วและพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงรักษาโรคนี้ได้และเมื่อเราพบกับพระเยซูทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงพระองค์ทรงโปรดรักษาเราให้หายสะอาดแล้วเรามีชีวิตใหม่และได้รับโอกาสที่จะใช้ชีวิตกลับคืนมาพระเยซูตรัสว่าทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบหกนะครับพี่น้องครับเมื่อจุดตะเกียงและเกิดแสงสว่างแล้วหากนำถังมาปิดครอบไว้นะครับไม่นานตะเกียงก็จะดับนะครับเช่นเดียวกันกับการที่เราได้รับความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าแล้วต้องไม่เก็บไว้คนเดียวนะครับ Don't hide your light นะครับหรืออย่าเอาถังครอบไว้แต่ต้องแบ่งปันแสงสว่างนั้นแก่คนอื่นนะครับฉายแสงแห่งความดีของพระเจ้าในตัวเราแก่สังคมช่วยให้สังคมที่ตกอยู่ในความมืดนะครับได้พบกับความสว่างเป็นโคมไฟอยู่บนที่สูงส่องสว่างให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ความรักของพระเจ้าฉายผ่านตัวท่านในวันนี้ด้วยการแสดงให้บางคนเห็นอย่างโดดเด่นเป็นพิเศษว่าท่านใส่ใจและห่วงใยเขาด้วยรักจากพระเจ้าเหมือนดังที่ครั้งหนึ่งท่านเคยได้รับจากพระองค์มากแค่ไหนเราปรารถนาให้คนเหล่านั้นสัมผัสได้ถึงพระเจ้าคิดถึงพระองค์และรู้สึกถึงว่าพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าของพวกเขาฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รักครับสำแดงชีวิตและบอกกล่าวนะครับขอให้เราดำเนินชีวิตตามหลักการในพระคำของพระเจ้าและหนุนใจคนรอบข้างของเราต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ